ตลาดเดือดเผย Toyota Avanza สองพันยี่สิบสอง พร้อมรีวิวนอกก่อนเข้าไทยด้วยราคานี้ โปรดกดปุ่มติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด ปีนี้เหมือนจะเป็นปีทองสำหรับรถที่นำเข้าจากอินโดนีเซีย เพราะค่ายรถยนต์แต่ละค่ายต่างก็กำลังเตรียมตัวนำเข้ารถที่ประกอบอินโดมามากขึ้น อย่างค่ายยักษ์ใหญ่ Toyota เองก็มีแผนจะนำเข้ามาเช่นกัน เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพามาเจาะลึกรถ MPV ฝาแฝด Toyota Avanza และ Veloz โฉมใหม่ของค่ายสามห่วงกันว่ามันมีทีเด็ดอะไร ขับจริงเป็นยังไง และทำไมมันถึงจะเข้ามาทำให้ตลาด MPV บ้านเราระอุเกิน หนึ่งร้อย องศากันแน่นอน เจ้า Avanza และ Veloz ฝาแฝดถูกสร้างบนพื้นฐาน DNGA หรือ Daihatsu New Global Architecture โฉมใหม่เหมือนกัน แต่ Veloz มีความยาวตัวรถที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อย และมีระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วน Avanza จะมีความยาวตัวรถสั้นกว่า แปดสิบ มิลลิเมตร กว้างน้อยกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร สูงเท่ากันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่า Avanza โฉมใหม่มีขนาดใหญ่กว่าโฉมเก่าอย่างเห็นได้ชัด จึงทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารนั้นกว้างขึ้น ส่วนระยะต่ำสุดจากพื้นหรือ ground clearance มีความสูงอยู่ที่ สองร้อยห้า มิลลิเมตร สูงกับรถปิกอัพอย่างนี้กะเอาไว้ขับหนีน้ำกันชัดๆ รูปลักษณ์ภายนอกของ Veloz จะออกมาทางสปอร์ตหน่อยๆ เน้นจับกลุ่มลูกค้าที่มีอายุน้อยกว่า โดยมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม ด้านในเป็นแบบรังผึ้งสีดำ ชุดไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งระบบมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวแบบ Sequential ด้านบนสุดของชุดโคมไฟหน้าถูกเชื่อมต่อด้วยเส้นโครเมียมที่ลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจรดด้านท้าย กันชนหน้าขนาดใหญ่ ดีไซน์ดูดุดันตกแต่งด้วยวัสดุสีโครเมียม ชุดไฟตัดหมอกทรงกลมล้อมด้วยวัสดุโครเมียมที่ดีไซน์เป็นรูปตัวที ส่วน Avanza นั้นจะยังคงลุคความเป็นผู้ใหญ่เอาใจสายครอบครัวเป็นหลัก แต่ก็มีการปรับให้มีเหลี่ยมสันคมที่มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าทำให้ตัวรถดูดุดันกว่ารุ่นที่ผ่านมากระจังหน้าถูกแบ่งออกเป็นสองชั้น เชื่อมต่อกับชุดไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ขนาบข้างด้วยชุดไฟตัดหมอก แอล อี ดี ทรงกลมที่อยู่ในกรอบสีดำ ภายในของ Veloz และ Avanza ก็จะคุมโทนสำหรับกลุ่มลูกค้าของตนเองเป็นอย่างดี โดย Veloz จะมาในรูปแบบทูโทนสีขาวดำทั่วทั้งห้องโดยสาร พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมและติดตั้งชุดไฟ Ambient Light เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสลับผ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสามก้านหุ้มด้วยหนัง ส่วน Avanza ก็ตกแต่งคล้ายๆกันด้วยวัสดุโครเมียมและพลาสติกลายเคฟลาที่คอนโซลหน้าและคอนโซลกลาง และมีสีเบาะให้เลือกมากกว่า แต่ยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าสเปคไทยจะมีเบาะหนังให้เลือกด้วยหรือไม่ ก่อนจะไปเผยข้อมูลออปชันและรีวิวขับจริงจากนอก ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนออปชันของ Avanza และ Veloz จะแตกต่างกันเล็กน้อย ก็มีระบบหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว มาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ติดตั้งแบบลอยตัว พร้อมระบบการเชื่อมต่อ T-Connect รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ที่ชาร์จมือถือแบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติควบคุมแบบดิจิตอล นอกจากนี้ยังได้กุญแจแบบ Smart Entry พร้อมปุ่ม Push Start เบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีหน้าจอแขวนบนเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ในส่วนเบาะแถวที่ สอง สามารถปรับได้แบบ Long Sofa Mode คือสามารถปรับให้ราบเรียบไปชนกับเบาะแถวนั่งที่ สาม ให้กลายเป็นเบาะโซฟาไว้นอนพักที่ปั๊มระหว่างเดินทางไกล ไว้ขนของยาวๆ หรือไว้ทำกิจกรรมอเนกประสงค์ก็ได้เช่นกัน ขุมพลังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สอง เอ็น อาร์ วี อี สี่ สูบแถวเรียง หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังจะมีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ และเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้า ไม่ใช่รถขับหลังเหมือนรุ่นก่อนอีกต่อไป ส่วน Avanza จะมีเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรคู่บุญมาให้เลือกอยู่เช่นเคย ระบบความปลอดภัยจัดว่าเป็นทีเด็ดของเขาอัดมาให้แน่นเต็มคัน ด้วย Toyota Safety Sense แบบเดียวกับที่เห็นในรถ Toyota บ้านเรา โดยจะมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบเตือนเปลี่ยนเลน เตือนมุมอับสายตา เตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง เตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Toyota Veloz สองพันยี่สิบสอง ที่ขายในอินโดนีเซียจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ได้แก่สีดำ Black Metallic สีเทาเงิน Silver Mica Metallic และสีขาวมุก Platinum White Pearl ส่วน Toyota Avanza สองพันยี่สิบสอง จะมีให้เลือก ห้า สี ได้แก่สีเงิน Purplish Silver สีเทา Grey Metallic สีดำ Black Metallic สีเทาเงิน Silver Mica Metallic และสีขาว White เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวลองขับ Veloz จากอินโดนีเซียกันดีกว่า โดยทาง Auto Driver ได้สรุปไปว่า ถึงแม้ทั้งสองคันจะใช้พื้นฐาน ดี เอ็น จี เอ เหมือนกัน แต่ถูกผลิตคนละโรงงาน Avanza โฉมใหม่จะผลิตขึ้นในโรงงานไดฮัตสึทางนอร์ทจาการ์ตาโรงงานเดิม ส่วน Veloz จะผลิตที่โรงงาน Toyota Motors ที่เมืองคาราวัง รัฐเวสต์จาวา ภายในสีขาวดำของ Veloz ถือว่าสวยใช้ได้ แต่อาจทำให้เลอะง่าย ทิ้งคราบสกปรก ทำความสะอาดยาก ยิ่งเป็นรถครอบครัวแล้ว มีโอกาสที่เด็กเล็กจะทำให้เกิดคราบบนเบาะได้ แอร์เป็นแบบดิจิตอลให้ด้วย เพิ่มความสะดวกสบายในการปรับความเย็นของตัวรถได้ดี พวงมาลัยปรับได้แค่สองทิศทาง วัสดุเป็นหนังเทียมสลับกับพลาสติกแข็ง รวมๆก็ดูโอเคสมราคา พอได้ลองขับแล้วก็รู้สึกว่าขับได้มั่นใจมากกว่าโฉมเก่ามาก นิ่ง ซับแรงกระแทกได้ดี ไม่กระเด้งกระดอนเหมือนโฉมเก่า ความนุ่มเป็นรองอินโนวาพี่ใหญ่อยู่เล็กน้อย เกียร์ ซี วี ที ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ไม่มีอาการกระตุกเหมือนเกียร์ออโต้ลูกเดิม อัตราสิ้นเปลืองทำได้ไม่แย่เลยที่ สิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการขับขี่ในเมือง และ สิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการขับขี่ทางไกลที่ความเร็วเฉลี่ย เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อเสียหลักๆของเจ้า Veloz คือเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร พอไม่ได้พ่วงเทอร์โบแล้วมันค่อนข้างอืด ถึงแม้จะมีเกียร์ ซี วี ที มาช่วย แต่ก็ยังทำให้รู้สึกว่าอัตราเร่งช่วงต้นยังขาดความกระชุ่มกระชวยไปอยู่บ้าง เทียบกับคู่แข่งหน้าใหม่อย่าง Honda บี อาร์ วี โฉมใหม่ก็จะเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยจอแถวสองไม่สามารถปิดหน้าจอได้ มีแค่พับขึ้นไปเท่านั้น หน้าจอยังคงมีแสงสว่างลอดออกมาอยู่ตลอดเวลา เลยทำให้ขัดใจเวลาขับกลางคืนอยู่บ้าง และตัว Veloz ดันไม่มีช่องใส่ของตรงคอนโซลกลางเหมือนกับ Avanza อันนี้ก็อาจทำให้ไม่ค่อยสะดวกในการเก็บของมากนัก โดยรวมแล้วต้องยกนิ้วให้ Toyota ว่าโฉมใหม่นี้ดีกว่าโฉมเก่ามาก เพิ่มอุปกรณ์ความปลอดภัยมาให้เต็มพิกัด รวมถึง Toyota Safety Sense ที่จัดเต็มใจดีผิดหูผิดตา การขับขี่ก็ถือว่าคล่องตัวช่วงล่างถือว่าโอเค ภายในกว้างขวางเพียงพอกับการใช้งาน จุดเสียหลักๆก็เห็นจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์บนพื้นฐานเก่า ที่ถือว่าอืดไปแล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่งในปัจจุบัน เดี๋ยวตัวรถก็จะเปิดตัวในไทยช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้ว เราก็จะได้รู้กันว่าทาง Toyota Motor ประเทศไทยจะนำเข้าตัวไหนเข้ามาขายในไทย ทางทีมงานชื่นชอบตัว Veloz มากกว่า Avanza เล็กน้อย ด้วยลุคที่ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่า แต่ไม่ว่าจะเป็นคันไหน พวกเราก็เชื่อว่าจะเข้ามาแย่งยอดขายรถ MPV ในตลาดได้อย่างแน่นอน ด้วยราคาขายในอินโดที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้าน ถึง สามร้อยยี่สิบสามจุดห้า ล้านรูเปีย หรือราวๆ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไทย ซึ่งถ้ามาเมืองไทยแล้ว น่าจะสามารถทำราคาได้สูสีกับ Mitsubishi Xpander หรือแพงกว่าเล็กน้อยเพียงเท่านั้น แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดว่า Toyota Avanza และ Veloz คันนี้เป็นอย่างไร ชื่นชอบคันไหนกันมากกว่า โดนใจกันหรือไม่ คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ